เคยได้ยินเรื่องเล่าของบ้านหลังนี้ไหม บ้านที่ใครๆก็บอกว่ามีอะไรแปลกๆ ฉันไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง วันนั้นฉันตัดสินใจเข้าไปสำรวจคนเดียว ประตูไม้เก่าคร่ำคร่า เปิดอ้าอย่างง่ายดาย ราวกับรอการมาเยือน ข้างในเย็นยะเยือก อุณหภูมิลดลงอย่างน่าตกใจ ทั้งที่ข้างนอกแดดเปรี้ยง เดินสำรวจไปเรื่อยๆ ฉันได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆมาจากข้างหลัง ออกไป เสียงนั้นแหบพร่า ฟังดูเจ็บปวด ฉันรีบหันกลับไป แต่ก็ไม่เจอใคร ใครน่ะ ฉันถามออกไป เสียงสั่นเครือ เงียบ มีเพียงความเย็นที่กัดกินกระดูก ทันใดนั้น ประตูห้องใต้ดินก็เปิดออกเอง ฉันตัวแข็งทื่อ ความกลัวกัดกินหัวใจ ฉันรีบวิ่งออกจากบ้านหลังนั้น ไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย เพราะรู้ว่าที่นั่นไม่ได้มีแค่ความเย็นเยือก